สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ
สวัสดีครับผมเอกครับ
วันนี้จะมาคุยเรื่องอะไรกัน
นั่นดิเรื่องอะไรอ๋อออกแบบโลโก้
อ่าเรื่องนี้เหมือนเราเคยพูดไปหลายรอบแล้วเหมือนกัน
เออ
แต่ว่าเราจะมาขยี้กันต่อ
อืม
ไม่ใช่เชิงขยี้หรอก มาคุยกัน
ให้ลึก
ให้ลึกขึ้น
อ่า
อ่ะ แล้วก็ให้เห็นภาพมากขึ้นประเด็นพวกเนี้ยในแวดวงการออกแบบอ่ะ
เออ
มีปัญหาบ่อยมากๆ นะ
<laughs> เออ
ถ้าใครได้เข้ากลุ่มออกแบบอ่ะ มันจะมีทั้งแบบออกแบบโลโก้
อืม
สิบบาท ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบมีคนมาด่าว่าเอ้ย
มึงมาทำลายวงการกดราคาวงการ
เออ ใช่ แต่พอออกแบบ สองพัน ไอ้คนออกแบบหมื่นก็มาบอกว่า ไอ้สองพันมึงก็ทำลายวงการ กูก็เลยแบบเฮีย จุดไหนคือจุดที่พอดีสำหรับวงการนี้ไง
เออ
อ่า เราเคยพูดไปแล้วว่าคุณภาพกับราคามันก็แปรผันตรง แต่มันก็มีโอกาสที่ได้งานที่ไม่
ไม่สมมาราคาหรือเกินราคา
ไม่สมกับราคา ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ เพราะว่าในเรื่องของงานดีไซน์อ่ะ
อืม
มันจับต้องไม่ได้
เออปัจจัยมันเยอะ
มัน subjective
นอกจากเรื่องค่าแรงเรื่องอะไรเรื่องของ branding อะไรก็ด้วย
มันใช่ใช่ใช่
เออ เยอะ
มันมันหลายหลายอย่างมากในวันนี้เราก็เลยมาคุยกันในเรื่องของโลโก้
ภาพลงภาพลักษณ์
ยี่สิบ บาท สองร้อย บาท สองพัน บาท และก็ สองหมื่น บาท
อืม
ซึ่งในในมุมของเราไม่ไม่ได้มาล้อเลียนไม่ได้ไม่ได้ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้อยากมาล้อเลียนวิดีโอที่เขาเป็นดราม่ากันนะแต่ว่าเราอยากให้เห็นภาพว่าสมมุติว่ากูจ้างมึงในราคา
เจ้าของ <laughs> อืม
ยี่สิบ
อือหือ
จ้างมึงในราคา สองร้อย จ้างมึงในราคา สองพัน จนถึงแบบ สองหมื่น อ่ะ
อืม
วิธีการทำงานของจะให้อะไรกูมาบ้าง
อื
อันนี้อาจจะสลับกันก็ได้
ม
มึง
อ่า
มึงกูอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
เอาเริ่มต้นที่ ยี่สิบบาทกันก่อน
ยี่สิบบาท
ยี่สิบ ไอ้เหี้ย โลโก้หรือฮานามิ ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
<laughs>
มีมีมี
เออ
มี ยี่สิบบาท เราก็ไม่ได้ว่านะ
อืมอืม
เออ เรา เรา อืมอย่างที่เรา
ก็ก็เป็นเคสหนึ่งเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราจะยกมาพูดกัน
อ่ะ ที่เราเราเคยคุยกันไปแล้วล่ะเรื่องลงรายละเอียดยี่สิบบาท
เออเออเออ
ยี่สิบบาทได้อะไร
อืม ได้อะไรเหรอถ้าถามกูอืม
น้องน้องเอก พี่พอดีอยากได้โลโก้แบบยี่สิบบาท
อืม
อ่ะ
ใส่เทคให้
ใส่เทคให้
อ่าอาจจะมี shape ง่ายๆแล้วก็ใส่สี
ถือว่าลงทุนนะ
ลงทุนแล้วเหรอก็ก็ก็แค่พิมพ์ตัวหนังสือแล้วก็เอา shape อะไรสัก shape ง่ายๆวงกลมป้าบเข้าไป
อืม
อ่าโอเคเทสีให้หน่อยหนึ่ง
อ่าแก้ไขได้ปะ
เออ แก้ไขได้ไหมอ่าให้สักครั้งหนึ่งแล้วกัน <laughs> นี่คือกูเป็นคนใจดีนะเอาจริงอ่ะเออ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 
<laughs> เอาเป็นคนใจดีใช่ใช่ อ่ะ
แบบอืมขออะไรก็ให้อะไรเงี้ยเออเออ
ก็ถือว่าใจดี ยี่สิบบาท
เออเป็นมึงไง
กูอ่ะ ยี่สิบบาทเหรอ ตอนแรกจะตอบเหมือนมึงว่าฟอนต์ ไอ้สัตว์แต่ฟอนต์อ่ะแม่งบางทีแม่งก็ติดลิขสิทธิ์อ่ะ
อืม อ๋อก็
ก็เลยคิดว่ากูโหลดฟรีอ่ะ สักอันหนึ่ง แล้วก็ใส่ฟอนต์เครื่องอ่ะ ไปเลย
<laughs> ทาโฮมานะ
ใช่ใช่ใช่
เออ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 
แต่ในแง่ของโหยเคสในแง่ของการปฏิบัติอ่ะ กู กูก็เลยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยอะ <laughs> หมายถึงว่ากูเข้าไปโหลดไปนู่นนี่นั่นเสียเวลา
เออ
แต่อ่ะอันนี้คือเคสยี่สิบบาท
แต่ แต่เอาจริงยี่สิบบาทนี่ไอ้เชี่ยมันจะมีโอกาสเจอไหมวะคือเมื่อกี้ที่กูที่เมื่อกี้ที่กูพูดไปอ่ะในภาพในหัวกูจะเป็นอ่า
มีมีกูคิดว่ามี
scenario ที่ว่าเพื่อนมาขอให้ทำแล้วก็อ่า
สัตว์เลือกคมไหม
แล้วก็เฮ้ยช่วยจ่ายค่าขนมนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่คิดว่าคน
อ่าอ่า อ๋อ โอเคโอเค กินขนมอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไงโจลี่แบร์ เออก็เลยแบบเออใจดีไปไปหน่อยอะไรเงี้ยเออเออเออ
เออ อ๋อโอเคโอเคถือใจดีกูกูแก้ไม่ได้นะกูรู้สึกว่ายี่สิบบาทมันมันเหนื่อยแล้วนะเปิดคอมมาทำมันเหนื่อยแล้ว
อืม อ๋อ อ่ะ
<laughs> มันเหนื่อยแล้วคือแก้ไม่ได้
<laughs> เออ
เออก็คงประมาณในยี่สิบบาท
อืม
ถัดมา tier หนึ่งกูเรียกว่าอีก tier หนึ่งไม่ได้ไกลกันมากนะครับสองร้อย
<laughs> สองร้อย
สองร้อยบาท
เออ
เริ่มที่กูก่อนก็ได้
อืม
เอาจริงๆสองร้อยกับยี่สิบแบบไม่ไม่ต่างกันเหมือนกันอ่ะ กู
<laughs>
กูกำลังคิดว่าเชี่ยสองร้อยกูก็โหลดแล้วก็เอาฟอนต์ฟรีนั่นแหละคือ เมื่อกี้ยี่สิบอ่ะ
อืม
อย่างที่มึงบอกว่าเป็นเพื่อนแบบให้ค่าขนมอ่ะ
อืม
กูคิดว่าไอ้สองร้อยเนี่ยควรเป็นค่าขนมไอ้ยี่สิบอ่ะมึงไม่ควรให้มึงบอกว่ามึงทำโลโก้ให้กูฟรีดีกว่า
เอาจริงยี่สิบอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบกูนึกไม่ออกจริงว่า
ใช่ใช่ใช่
ใครมันจะมาเออแต่ก็นั่นแหละแต่ถ้าสองร้อยมีโอกาสเป็นไปได้ใช่
อืมอืม ใช่
อืมถ้าสำหรับสองร้อยสำหรับกูอะไอ้ก่อนหน้านี้ยี่สิบอ่ะกูแค่ตี
เออ
shape ให้
ไอ้เหี้ยดัด shape ใช่ไหมเนี่ยสองร้อย
กูจะให้มันสวยกว่านั้นกูกูไปโหลดมาโหลดมาแปะให้เออก่อนหน้านี้อาจจะแบบวงกลมอ่ะกด
อ๋อ โอเคโอเค
shift ลากวงกลมให้อ่ะแค่นั้นพอสี่เหลี่ยม
อ่าอ่า
ผืนผ้าอะไรนั่นคือยี่สิบของกู
อ๋อ มี label อะไรนะยี่สิบ
อ่า อะไรอย่างนั้นสองร้อย
WordArt นี่ฮะ
เออ
ใช่ WordArt เออเออเออ
เออพูดถึง Word Art นี่อืมสองร้อยแล้วอาจจะอ่าใส่ Word Art ให้นิดนึงดัด shape ให้
เออเออ
เออมี shape โค้งมีอะไรแล้วก็อ่าอาจจะโลโก้ shape background เดี๋ยวไปหาโหลดให้ที่มันสวยกว่า
แต่ยัง
basic
ยังแก้ไขได้เหมือนเดิมไหมครับคุณเอก
ครั้งหนึ่ง
<laughs> ไอสัตว์ใจดีอยู่นะอ่าหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง
เออ คือไม่อยากให้หลุดจากมาตรฐานเมื่อกี้นี้
อ่า
อ่ะให้ครั้งหนึ่งแล้วกัน
ยี่สิบสองร้อยนี่คือเราสองคนคือจำมันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
อ่ะ
ถัดมาอ่ะคุณตอนนี้เลขสี่หลัก
อืม
อันนี้เราเป็นราคาท้องตลาดหน่อย
เออ
ไม่ไม่ถึงกับท้องตลาดเป็นราคาที่
เรียกว่าคนหน้าใหม่มาทำ
เอสเอ็ม อีหน้าใหม่
อืม
หน้าใหม่มาทำกับธุรกิจใหม่
เออเออเออ
เล็กๆนะสองพันบาทมีงบสองพันใครเอกพัน
สองพันนะอืม
ไม่เร่งงานพี่ไม่เร่ง
ไม่เร่งน่าสงสัยเนี่ย <laughs> จริงเหรอ
<laughs> โหลดมาให้สองอันเปรียบเทียบกัน
<laughs> กูว่ากูจะครีเอทีฟให้นิดนึง
อ่ะเริ่มคิดละเริ่มคิดละ
เริ่มคิดให้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำเองทั้งหมดแต่ว่าโหลดในส่วนที่แบบเฮ้ยมันตรงกับความต้องการของคุณ
สองพันไม่คิด แต่สองร้อยเมื่อกี้ไม่ได้คิด อ๋ออ๋อ
อ่าแล้วก็มีเติมแต่งบ้างอะไรอย่างนี้
อ้าวแล้วครีเอทีฟแค่ไหน สมมุติว่ากูเป็นขนมคุกกี้
อืม
หนึ่งอันอยากได้โลโก้คิดอะไรบ้าง
คิดถึง คุกกี้หน้าตาเป็นไงกูอาจจะเอา shape คุกกี้มาใช้นิดนึง
อ่ามีการมีการอ้างอิงจาก
อ่า
Product
อ่า
แต่ไม่ถึงกับต้องไปถึงไปดูกับ คุกกี้ใน shelf นั้นแบรนด์ไหนบ้างว่า
เออ
คุกกี้ในตลาดโลโก้แบบไหนเออถึงถึงขนาดนั้นไหม
อ่า ไม่ถึง
ไม่ถึงไอ้เหี้ยยังไม่ถึงซื้อเองไม่ได้
<laughs> มึงไง
สองพันเหรอ
เอ้ย
ที่กูว่าน่าจะท่าเร็วกว่ามึงว่ะ
เอ้ย
คือสองพันไปท่าไหนท่าท่าอื่นได้ไม่ไม่มากยี่สิบคือต้องทำห้านาทีเสร็จถึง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 จะแบบเออให้มันจบจบไปอ่ะ
คุ้มค่าไฟอ่ะ
สองร้อยก็ไอ้เหี้ยสองร้อยก็ประมาณนั้นอะ
เออเออ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงอ่ะต้องเสร็จละ
อืม
ส่วนโหแต่มึงมีแก้ด้วยนะทีหนึ่ง
กูเริ่มคิดหนักแล้วเนี่ยเอ้ยแต่อืมจะแก้ดีไหมเออ
ส่วนสองพันอะเชี่ยสองพันวันหนึ่งก็ก็ได้มั้งก็ทำให้ให้มันหน่อยอ่ะเออ
อืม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 
เออทำให้มันหน่อยสองพันแต่ว่าบอกว่าทำให้มันหน่อยเดี๋ยวแม่งกลายเป็นจุดถูกอีกไม่ไม่ได้หมายความว่างั้นหมายถึงว่ามันอาจจะรับงานอื่นแล้วมันอาจจะได้เงินในวันนี้อันเราเราบอกไม่ได้นะว่าแต่ละคนมี
อืม
position การทำงานยังไงนะแต่ว่าสำหรับเราสองพันอ่ะด้วยงานที่เป็นโลโก้อ่ะเราคิดว่ามันถ้าเราทำมันจะต้องแบบเรามองว่าสองพันอ่ะคือมันต้องเป็นงานที่ปิดวันเดียวได้ละ
อืม อืม
มันควรจะต้องปิดวันเดียวให้เสร็จกูท่าเดียวกับมึงแหละก็คงล้อรูปต้องมีคุกกี้แบบของเขาอ่ะมาอยู่ในโลโก้อ่ะ
อ่า เออเออเออนั่นแหละ
เออเออฟอนต์ควรจะแบบไม่ไม่ฟอนต์เครื่องละอะ
อ่ะ
ฟอนต์เชิงพาณิชย์ที่ดูไม่ใช่ในในเครื่องอะนะดูมี
อ่าไม่ให้ฟอนต์แบบดูสต็อกนะ
มี identity หน่อย
เออ
นิดนึง
อ่า
เหมาะกับแบรนด์ของเขา
อืม
ก็แก้ไขหยวนหยวน
เออ
หยวนกันหน่อย
อันนี้คือสองพันนี้เริ่มได้เริ่มแก้ได้ครั้งหนึ่งแล้วสำหรับแบงค์
เออเริ่มแก้ได้แล้วกันอืมเพราะว่าวันหนึ่งทำไปเนี่ยให้เสร็จในแบบสองสามชั่วโมงแล้วก็แบบส่งไปแก้
เออ อืม อืม
นิดหน่อยแต่แต่
รอลูกค้าตอบกลับมาสี่ทุ่มแก้ให้หน่อยเดี๋ยวพี่เอาตอนเช้าอ่ะ
อืมแต่พี่มาซะดึก <laughs> อ่ะมาถึงสองหมื่น
<laughs> อืม สองหมื่นนะ
เอกทำโลโก้ให้หน่อยสองหมื่น
อืม อันนี้กูอาจจะต้องถามมึงเป็น reference ก่อนเพราะเอาจริงกูไม่ใช่เป็นคนที่ดีไซน์เป็นอาชีพอืมขอถามมึงก่อนแล้วกัน
อืมอืมอืม สองหมื่นเหรอ
อืม
พูดยากเหมือนกันนะเพราะถ้าเป็นปัจจัยแค่เงินอย่างเดียวอ่ะมันพูดยากมันจะต้องคิดคือสองหมื่นเนี่ยการจะรับงานสองหมื่นเข้ามาเนี่ยมีความต้องบอกว่าเขามีความคาดหวังประมาณหนึ่งแหละก็คุยละเอียดก่อน
อืม
ว่าคาดหวังแค่ไหนถ้าสมมุติว่าถึงขั้นอาจจะต้องไป research ตลาดว่า โลโก้เขาต้องไม่ซ้ำใคร
อืม
ต้อง craft ขึ้นมาใหม่ต้องอยู่ใน packaging อะไรบ้างหรือ brand positioning ยังไงการทำงานกับเขามีรอบตรวจต้องผ่านเขานะผ่านนายนะผ่าน
อืม
เนี่ยสีทอดนะอะไรเงี้ยก็ต้องมาประเมินละว่าสองหมื่นคุ้มไหม
อืม
แต่ถ้าถ้ามีงบสองหมื่นจริงๆอาจจะต้องคงไม่ได้ research แบบจริงจังมีตัวเลขแต่ว่าคงทำการบ้าน
อืม
ในแง่ของแบรนด์ของเขาในแง่ของตลาดคร่าวๆ
อืม
เพื่อให้เหมาะกับไอ้สองพันนั้นนะมันคืออ้างอิงแบบล้อ
อ่ะ
เห็นแล้วจำได้
เออ
แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยสองหมื่นอ่ะมันอาจจะเห็นแล้วจำได้ แล้วก็ติดตา
อืมเรียกว่ามี Impact ซะหน่อยอ่า
ถ้าวาถ้าวางวางแบรนด์คุกกี้สองอันอ่ะไอ้เฮียเนี่ยชัดชัดเจนในในใน position ของมันแล้วก็เออมันเอาไปใช้กับอื่นๆได้
อืม อืม อืม
packaging ได้
อืม
แต่ถ้าทำถึงกับ ซี ไอ อ่ะคงไม่ถึง
อืม อืม
ซี ไอ book อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ถึงเพราะว่า
อันนี้ ซี ไอ หมายถึงอะไร
หมายถึงว่าสมมติบริษัทอ่ะเขาจะมี corporate identity
อืมฮึ
วิธีการใช้งานโลโก้นี้ค่าสีนี้ต้องวางกับภาพแบบนี้ถ้าอยู่ในแบนเนอร์จะมี
อืม
safe zone มีมีวิธีการวาง
อ๋อ
มีเฉดสีที่ใช้ได้
เรียกว่าเป็น principle ทางดีไซน์ของเอ่อ
อ่าอ่าอ่าใช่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 เป็น guideline การใช้งานซึ่งถ้า
อ่า
เป็นแบรนด์ที่ใหญ่มากๆ เขาจะระบุเลยนะ
อืม
คุกกี้ของเขาอาจจะต้องมีส่วนผสมที่เป็นรูปภาพโทนสีนี้เท่านั้น
อืมฮึ
ก็จะระบุเลยอะไรแล้วเป็น book มา
อืม
หรือฟอนต์ของเขาจะต้องใหญ่เท่านี้เท่านั้นใน ratio นี้
อืมฮึ
อะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะ detail มากๆ มันเป็นปึก
อืม
เป็นปึกเลย
อืมอันนั้นคือเรื่องของ ซี ไอ
ใช่ใช่แต่ก็คงได้โลโก้ที่
อืม
อ่ะ สรุปก็คือ สองหมื่น เนี่ยได้โลโก้ที่คง research มา
อ่า research มา
ประมาณนึง
ในภาพรวม
ใช่ แล้วก็ต้องคุย
อืม
scope ให้ดีนะว่าจะได้งานประมาณนี้ อาจจะมี option ให้เลือก
ก็เรียกว่าสองหมื่นขึ้นมานี่ก็คือโอเคคุณเรื่องมากได้
เรื่องมากได้ประมาณหนึ่ง
นิดนึง
แต่จะให้แบบโถมทรัพยากรทั้งหมดเพื่อลงตลาด
อ่า
ถามผู้ใช้งาน
อ่า
ออกแบบ guideline ทำ ซี ไอ ทำ branding มันไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
ก็ทำแค่ภาพ ทำภาพโลโก้
อืมซึ่งถ้าถามกูก็คือโอเคกูเรียนรู้จากมึงละ
เออ กูว่าถ้าถ้าสองหมื่นคงไม่ต่างกันมากเนาะ
<laughs> เออเออเออ
มันมันคงไม่ใช่งานที่โหลดมา คงไม่ใช่งานที่แบบสัวๆ
อ่าไม่ขนาดนั้น เออใช่
คือต้องบอกว่าโลโก้อะอย่างที่บอกมียี่สิบบาทมันก็มีแหละ
อืม
ยี่สิบล้านมันก็มี
อืม
อยู่ที่ว่าคุยกันแล้วทำอะไรบ้าง
อ่าคิดว่าถ้าลงลึกไปถึงแบบอ่าอย่างที่มึงว่าเมื่อกี้เนี่ยเรื่องของแบรนด์ ซี ไอ เรื่องของ research ตลาดอะไรพวกเนี้ยถ้าไปถึงขั้นนั้นน่ะควรจะราคาสักเท่าไหร่
อืมอืม บอกไม่ได้ว่ะ
อืม
บอกไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้ว่าอุตสาหกรรมไหน
อืมฮึ
การแข่งขัน Data ที่อยากได้ลึกแค่ไหน
อืม margin ของแบรนด์นั้นด้วย
ใช่ใช่หลายเรื่องว่ะ
<laughs>
แล้ววิรูปอย่างที่บอกว่ารูปแบบการทำงาน
อืม
สมมุติว่ากูส่งกับมึงแล้วผ่านเลยรอบเดียว
อืม
กับกูส่งกับมึง มึงส่งให้นาย นายส่งให้บอส
อืม อ่า
ก็จะ
ขั้นตอนมันเยอะ
ขั้นตอนก็จะเยอะจำนวนวันมันก็จะเยอะขึ้นอีกใช่ป่ะล่ะ
แบบคูณ อ่าใช่
กูส่งให้มึงอย่างวันหนึ่ง
อืม
แต่ถ้ามึงมีสี่ทอดอ่ะ กูเสียไป week หนึ่ง
อืม อืม
แล้วกูรับ feedback กลับมาเพื่อแก้อีก week หนึ่งแบบ มัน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 ทรัพยากรหลายๆอย่าง
อืมอืมอืม
อืมก็เลยบอกไม่ได้ว่ามันตีเป็นตัวเงินได้เท่าไหร่ อันนี้ก็
อืม
อันเนี้ยตอนเนี้ยเป็นเรียกว่าเป็นเป็นการเล่าเรื่องให้เห็นภาพแล้วกันว่า ถ้าสมมติว่าคุณมีแบรนด์ไปใช้งานดีไซเนอร์เนี่ย มันมันจะได้ภาพประมาณนี้แหละ เราพูดกันมาหลายตอนแล้วว่าถ้าความต้องการชัดอ่ะมันคุยกันง่ายมันทำงานกันง่ายสำคัญมากๆ
อันนี้สำคัญ อืม
ไม่ได้เปิดประเด็นดราม่าแต่อย่างใดไม่ได้อยากให้ดราม่าแต่ว่ามันมีแหละในช่วงราคาต่างๆ การทำงาน หลายหลายอย่าง ก็หาประสบการณ์ทำงานของคุณให้ดี แล้วก็หาจุดที่มันเหมาะสม คุณรู้เองแหละทำงานไปเรื่อยๆมันรู้ว่าอันไหนอะมันมันโอเคสำหรับตัวเราเองเนาะ
อืมอืม
ประมาณนี้ครับ
ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง DIY DesignSkill ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ